สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ใน episode นี้นะครับผมได้ไปฟัง Audio Book เล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า The Game of Life and How to Play It เป็นหนังสือกฎแรงดึงดูดครับหรือว่ากฎจักรวาลอีกเล่มหนึ่งที่อธิบายกฎในการใช้ชีวิตที่ส่วนตัวผมเองรู้สึกว่ามันน่าทึ่งมาก และก็มีตัวอย่างเหตุการณ์มากมายครับในหนังสือเล่มนี้ที่คุณฟลอเรนซ์ผู้เขียนนั้นได้เล่าไว้ ในวันนี้ผมจึงอยากนำมาแบ่งปันให้เราได้ฟังกันครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ คุณฟลอเรนซ์ผู้เขียนเขาได้แบ่งเป็นกฎต่างๆของจิตวิญญาณและการใช้ชีวิต ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันทีละกฎนะครับ อย่างแรกเราจะมาทำความเข้าใจกันถึงเกมแห่งชีวิต เกมแห่งชีวิตครับ เรียบง่ายและไม่ได้ซับซ้อน นั่นคือชีวิตเป็นไปตามที่ท่านคิด ถ้าท่านเชื่อได้ทุกสิ่งเป็นไปได้ และไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ในน้ำมือของจักรวาล นั่นหมายความว่าชีวิตเราครับมีกฎหนึ่งที่เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด และกฎนี้มันทำงานอยู่ทุกวันทุกวินาที ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในชีวิตของคุณที่อยู่รอบตัวคุณทั้งหมดมาจากการดึงดูด จากพลังงานในตัวคุณทั้งหมดแม้ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ ดังนั้นครับเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีที่เราจะเอาชนะเกมนี้ ก็คือการเข้าใจกฎต่างๆในหนังสือเล่มนี้ครับ มาที่กฎข้อแรก กฎแห่งความเจริญรุ่งเรือง อยากให้จำข้อนี้ไว้ครับว่า จักรวาลคือเสบียงที่ไร้ขีดจำกัดของจิตวิญญาณมนุษย์ มีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ได้มาหาคุณฟลอเรนซ์หรือผู้เขียน และเธอนั้นก็มาด้วยความทุกข์ใจอย่างมาก เพราะเธอนั้นกำลังจะถูกฟ้องในวันที่ สิบห้า ของเดือน ด้วยเงิน สามพัน ดอลลาร์ เธอไม่รู้วิธีที่จะหาเงินนั้นได้เลยแม้แต่น้อย และเธอก็เริ่มหมดหวังครับ คุณฟลอเรนซ์จึงบอกกับเธอคนนี้ว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดหาของเธอ และมีเสบียงมากพอสำหรับทุกความต้องการ คุณฟลอเรนซ์จึงพูดเสริมว่า ฉันขอบคุณที่ผู้หญิงคนนั้นได้รับเงิน สามพัน ดอลลาร์ ในเวลาที่เหมาะสมและในทางที่ถูกต้อง พร้อมกับบอกเธอคนนี้ต่อว่า เธอต้องมีศรัทธาที่สมบูรณ์ และแสดงความสมบูรณ์ของเธอ จนถึงกระทั่งวันที่ สิบห้า ครับ ก็ยังไม่มีเงินปรากฏแม้แต่นิดเดียว เธอคนนี้ครับก็ถามคุณฟลอเรนซ์อีกว่า ฉันควรทำอย่างไรดี คุณฟลอเรนซ์ก็ตอบว่า วันนี้เป็นวันเสาร์พอดี ดังนั้นจะยังไม่มีการดำเนินการฟ้องในวันนี้ หน้าที่ของคุณจึงทำตัวให้รู้สึกร่ำรวย โดยแสดงศรัทธาอย่างสมบูรณ์ว่า คุณจะได้รับมันภายในวันจันทร์นี้ เธอคนนี้ครับก็จึงขอให้คุณฟลอเรนซ์ได้ไปร่วมทานข้าวกับเธอ เพื่อที่เธอจะยังสามารถรักษาความกล้าหาญที่จะศรัทธา เมื่อถึงร้านอาหารคุณฟลอเรนซ์ก็ได้พูดเสริมว่า งั้นนี่จะไม่ใช่เวลาประหยัด สั่งอาหารกลางวันราคาแพงทำเหมือนกับว่า คุณได้รับเงิน สามพัน ดอลลาร์นั้นแล้ว ทุกสิ่งที่คุณขอด้วยการอธิษฐาน คุณจะต้องได้รับ เช้าวันรุ่งขึ้นครับ เธอคนนั้นก็ยังโทรหาคุณฟลอเรนซ์ เพราะเธอยังรู้สึกหวั่นเกรงอยู่ จนกระทั่งตกเย็นครับ อยู่ๆก็มีญาติลูกพี่ลูกน้องของเธอเข้ามากดกริ่งหน้าบ้าน และได้ทำการพูดคุยกันนานนับชั่วโมง จนกระทั่งลูกพี่ลูกน้องคนนั้นครับ กำลังจะลุกขึ้นกลับ อยู่ๆเขาก็หันกลับไปถามผู้หญิงคนนั้นว่า โอ้ แล้วการเงินของเธอเป็นยังไงบ้าง เธอคนนั้นก็ตอบว่า ฉันต้องการเงิน สามพัน ดอลลาร์ และญาติของเธอครับก็ตกลงเต็มใจที่จะให้ สามพัน ดอลลาร์ แต่ว่าเขาจะให้ในต้นเดือนถัดไป คราวนี้แหละครับ เธอต้องการเงิน สามพัน ดอลลาร์ในตอนนี้ เธอจึงนึกถึงคำพูดของคุณฟลอเรนซ์ว่า พระเจ้าไม่เคยสายไปในคำอธิษฐาน เธอจึงยึดมั่นในศรัทธาครับ ปรากฏว่า เช้าวันถัดไปญาติของเธอโทรมาหาเธอแล้วบอกว่า เธอเข้ามารับเงินที่ออฟฟิศของฉันได้เลยนะ และนี่แหละครับ คือผลของการศรัทธาที่ว่าพระเจ้าไม่เคยสายเกินไปในการสร้างคำอธิษฐานของคุณให้ปรากฏ มาที่กฎข้อต่อมาครับ กฎแห่งพลังของคำพูด แม้คำพูดจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์กันขึ้นมาครับ แต่จะได้เข้าใจว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรใดๆ แล้วจะปล่อยให้ตัวเรานั้น พูดเล่นหรือพูดเรื่อยเปื่อยหรือพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดได้ครับ คนที่พูดถึงโรคภัยไข้เจ็บบ่อยๆ มักจะดึงดูดโรคภัยไข้เจ็บอยู่เสมอ คนที่พูดสาปหรืออวยพรความโชคร้ายให้ผู้อื่น นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะได้รับ คนที่พูดปรารถนาให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ นั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาจะได้รับเช่นกันครับ ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราครับ เวลาเราพูดคุยกับเพื่อนหรือใครก็ตาม อยากให้คัดเลือกบทสนทนาที่เราพูดคุยอย่างชาญฉลาด ไม่พยายามพูดคุยเรื่องอะไรก็ได้เพียงเพราะอยากให้ใครสักคนประทับใจครับ ทันทีที่เราเจอการพูดคุยที่เป็นเชิงลบ พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย หรือหลีกเลี่ยงออกห่าง หรือถ้าเลี่ยงออกห่างไม่ได้จริงๆก็เมินเฉยเลยก็ได้ครับ อย่างตัวอย่างในหัวข้อนี้ครับ มีผู้ชายคนหนึ่งมาปรึกษาคุณฟลอเรนซ์ เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายเครื่องจักร ซึ่งอยู่ดีๆธุรกิจของเขาก็มีคู่แข่งที่ขายเครื่องจักรเช่นกัน คุณฟลอเรนซ์จึงบอกว่า ก่อนอื่น เราต้องขจัดความกลัวทั้งหมด และรู้ไว้เสมอว่า พระเจ้าปกป้องผลประโยชน์ของเราอยู่เสมอ จึงย้ำไปว่า เครื่องจักรที่เหมาะสมจะถูกขายให้กับคนที่ใช่ และอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์คู่แข่งธุรกิจผู้นั้น แต่จงอวยพรให้กับเขาทั้งวัน และเต็มใจที่จะไม่ขายเครื่องจักรของคุณ หรือการเต็มใจปล่อยวางว่าจะขายได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้ครับ เครื่องจักรของคู่แข่งธุรกิจนั้นไม่สามารถทำงานได้ และชายคนนั้นจึงสามารถขายเครื่องจักรของเขาไปโดยไม่ยากแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นครับ จงรักศัตรูของท่าน อวยพรให้กับผู้ที่มุ่งร้ายแก่คุณ ความปรารถนาดีจะสร้างรัศมีแห่งการป้องกันให้กับผู้ที่ส่งความปรารถนาดีนั้นทุกประการ หรือกล่าวอีกแง่หนึ่งก็คือ ความปรารถนาดีและความรักจะทำลายศัตรูภายในใจทั้งหมด ดังนั้นครับ ภายนอกจึงไม่มีศัตรูเช่นกัน มาที่กฎข้อต่อมา กฎแห่งการไม่ต่อต้าน กฎในข้อนี้ครับก็คือการที่คุณไม่ต่อต้านกับสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเหมือนกับการยอมรับว่า สิ่งใดที่เกิดขึ้นนั้นมันดีเสมอ ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายหรือไม่ได้ดั่งใจคุณนั้นเป็นเรื่องที่ดี สถานการณ์เหล่านั้นมันจะค่อยๆลอยหายไปจากคุณเองครับ เพราะถ้ายิ่งคุณต่อต้านเหตุการณ์มากเท่าไหร่ เท่ากับว่า คุณจะยิ่งจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์นั้น และรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ในขณะที่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่คุณกำลังโฟกัส ดังนั้นครับ การไม่ต่อต้านคือการเต็มใจเผชิญทุกเรื่องราวที่เกิดและบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นแผนของจักรวาล ข้าพเจ้าขอขอบคุณ เผชิญหน้ากับมันอย่างไม่เกรงกลัวครับ แล้วเรื่องเลวร้ายที่คุณเผชิญมันจะค่อยๆเลือนลางหายไปเอง อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยครับ ช่วงที่ผมเป็นพนักงานประจำ เจ้านายของผมเขาหงุดหงิดจากที่อื่นมา แล้วเขาก็เดินมาวีนใส่พนักงานของตัวเองทีละคนครับ ซึ่งตอนนั้นผมเองก็นั่งอยู่เงียบๆ แต่ผมก็เห็นเหตุการณ์แล้วว่าทุกคนกำลังตึงเครียด ช่วงนั้นครับเป็นโชคดีของผมที่ผมได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งกฎแรงดึงดูดพอดี เลยมีประโยคนึงที่ผมจำได้แม่นครับว่า ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นนั้นดีเสมอ และส่งความรักให้กับทุกสิ่งรอบตัว ผมใช้เทคนิคนี้ครับ ในขณะที่ใจผมก็สงบ ผลปรากฏว่า เจ้านายครับไม่เข้ามายุ่งกับผมเลยแม้แต่นิดเดียว และเขาก็เดินออกไป เราจึงมั่นใจได้เลยครับว่า ศาสตร์เหล่านี้ครับใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆ มาที่กฎอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือกฎ ลางสังหรณ์หรือการนำทาง สิ่งนี้ครับมีอยู่ในตัวเราทุกคน และบางทีเราก็ใช้มันโดยไม่รู้ตัว ผ่านความรู้สึกนึกคิดที่มันผุดเข้ามา มันคือสติปัญญาในระดับจิตเหนือสำนึก ซึ่งเราสามารถจงใจที่ใช้มันได้ครับ ด้วยการทำสมาธิให้ใจของเรานั้นสงบนิ่ง จากนั้นก็พูดขึ้นว่า สติปัญญาที่ไร้ขีดจำกัด เปิดเผยหนทางที่ถูกต้องให้กับฉัน ถ้ามีสิ่งใดให้ฉันทำ จงนำทางให้กับฉัน เท่านี้นะครับ และถ้าใจของคุณสงบนิ่งอย่างต่อเนื่อง คำตอบจะผุดขึ้นมาที่จิตของคุณอย่างแน่นอน และคุณก็จะรู้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ ให้สัมผัสจากความรู้สึกของคุณเองได้เลยครับ ผมเคยทดลองใช้เรื่องนี้กับเรื่องเล็กๆเรื่องนึงครับ ผมไปห้างที่ขายของเครื่องใช้ มันเป็นห้างที่ใหญ่กว้างระดับหนึ่งเลยครับ ผมตั้งใจไปซื้อของใช้ชิ้นหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่มุมไหนของห้าง แต่แทนที่ผมจะถามพนักงานครับ ซึ่งน่าจะง่ายกว่า แต่ผมยืนทำใจให้สงบนิ่ง นึกภาพของที่ผมจะซื้อและพูดในใจแค่สี่คำ นำทางผมไป ผมก็เลยเดินไปเรื่อยๆครับ ประคองใจให้สงบ สิ่งที่เกิดขึ้น คือผมรู้สึกได้ว่าร่างกายผมอยากจะเดินเลี้ยวไปตามทิศทางที่มันอยากจะไป แต่หน้าที่ของผมก็คือการไม่ต้าน จนกระทั่งผมได้ไปเจอของชิ้นนั้นจริงๆครับ ในเวลาที่รวดเร็ว ฉะนั้นครับ ผมยกตัวอย่างนี้ให้ฟังเพื่อที่ย้ำเตือนว่า ทุกสิ่งที่คุณได้รับฟังมานี้ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด แต่มันเป็นธรรมชาติที่ทุกคนสามารถทำได้ครับ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน กุญแจสำคัญของเรื่องนี้จึงเป็น วิธีที่คุณพูดคำพูดของคุณ และความรักที่เต็มไปด้วยการอวยพร ปิติยินดี เมตตาอภัย และลางสังหรณ์หรือการนำทาง กุญแจหลักของเกมแห่งชีวิตมีเท่านี้จริงๆครับ และคุณจะเล่นมันง่ายขึ้นเมื่อคุณมีสติที่มากขึ้น ฝึกฝนการทำสมาธิและมีสติที่สูง คุณจะเล่นเกมแห่งชีวิต และชนะทุกลิขิตอย่างแน่นอนครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดครับที่ผมสรุปให้ในคลิปนี้ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ สามารถติชมวิจารณ์คลิปผมได้นะครับ ผมจะคอยอ่านคอมเมนต์และส่งคลื่นความรักให้คุณผู้ฟังทุกคนเสมอนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ